ลัคนาราศีตุลพฤษภาคมนี้ เปลี่ยนแล้วดีแก้ปัญหาแล้วรวย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ อี พี นี้ครับเป็นคิวคนเมื่อเกิด ในลัคนาราศีตุลนะครับ มารับชมกันได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าการทำนายนี้เป็นการใช้ดาวจรทำนายนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะแต่ให้รู้ทิศทางแนวโน้มไว้เพื่อจะได้วางแผนชีวิตได้นะครับ แต่ถ้าอยากดูแม่นๆนะครับ ต้องดูพื้นดวงเกิดของท่านนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับตรงนี้ อ่าแล้วเรามาเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยวันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ยดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราครับไปลอยอยู่ในภพอลิครับ ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเลยนะ โอ้โหแสดงว่าตัวเราเนี่ยจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เยอะขึ้นมานะครับ แต่ไปลอยในเรือนอลิแปลว่าใช้ในการแก้ปัญหา ในการบุกเบิก ในการหยิบจับเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆครับ แล้วจะดียอมเหนื่อยยอมสู้ยอมแลกหรือยอมศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆบ้างนะครับ อันนี้จะนำมาซึ่งผลดีในระยะยาว แล้วไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสอย่างเนี้ยเน้นย้ำเลยครับว่าจะเป็นการเขาเรียกศึกษาหาความรู้ใหม่ๆศาสตร์ใหม่ๆ เพื่อเอาไปต่อยอดในเรื่องของงานหรือธุรกิจของเราครับ นะดังนั้นถ้าเจอเรื่องนี้นะครับหรือมีโจทย์ยากๆมาให้เราทำให้เราแก้แก้ไปเลยครับ เปลี่ยนแล้วดีแก้ปัญหาแล้วรวยตามที่บอกอย่างแน่นอนครับ แล้วไม่ใช่ปัญหาเล็กๆหรือไม่ใช่งานเล็กๆตอนนี้จะเจอแต่อะไรที่มันใหญ่ๆบิ๊กๆเลยเพราะดาวศุกร์เราเป็นมหาอุดที่คือยิ่งใหญ่ครับดาวพฤหัสก็เป็นดาวที่ใหญ่อยู่แล้วนะแต่มีดาวเกตเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมาช่วยเสริมอ่ะ แปลว่าเราจะมีทั้ง ความรู้ตัวเราเองหรือเซนส์เราลางสังหรณ์เราเนี่ยที่จะบอกเรานะครับว่าควรทำหรือไม่ควรทำหรือจะมาสื่อกับเราอะแหละว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อในเซนส์ตัวเองได้เลยนะครับถ้าบอกไปทางซ้ายก็ไปทางซ้ายครับอย่าไปดื้อไปทางขวานะเพราะไม่งั้นเจอปัญหาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็มีมุมจะได้เข้าวัดสวดมนต์ทำบุญ เซนส์แรงฝันแม่นอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้นะให้รู้ไว้เลยจะเกิดเรื่องราวเหล่านี้นะแต่ในส่วนสุขภาพเนี่ยพอมีทั้งดาวเกตดาวพฤหัสดาวศุกร์นะครับไปลอยอยู่ในเรือนอริเนี่ย <coughs> แล้วกลางเดือนมีดาวอังคารมาลอยร่วมอีกดวงหนึ่งเห็นไหมสี่ดวงเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพให้มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่องท้องลำไส้ไมเกรน อะไรแปลกๆต่างๆนะครับ บางคนเรียกว่าลมเพลลมพัดเขาเรียกทำคุณไสยใส่เราอะไรเงี้ยนะเพราะนั้นพกของขลังของดีติดตัวพระราหูทรงครุฑนรสิงห์ปราบมารอะไรอย่างนี้นะครับนะหลวงปู่ทวดอะไรก็ได้หมดเลยนะมีของดีติดตัวประจำตนไว้คุ้มครองเราได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ ต่อมาครับเรื่องการเงินครับดาวการเงินเนี่ยหนึ่งถึงสิบเจ็ดนะครับดีมากๆเลยนะครับอยู่ในภพปุตตะเนี่ยรีบขยันหาขยันเก็บได้เลยนะครับเพราะหลังวันที่สิบเจ็ดไปแล้วเขาจะไปลอยในเรือนอลิและอยู่ยาวไปอีกหนึ่งเดือนสี่สิบห้าวันน่ะนู่นเลยประมาณมิถุนานู่นเลยนะครับ โอ้โหเรียกว่ายาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้แล้วเนี่ยว่าต้นเดือนถึงกลางเดือนดีเนี่ยหาเยอะๆเก็บไว้เพราะกลางเดือนไปแล้วมีเกณฑ์มีรายจ่ายนะครับอันเกิดจากตัวเราบุตรบริวารลูกเราเปิดเทอมอะไรต่ออะไรได้หมดเลยนะครับแต่ดาวอังคารไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นผู้สมพลอังคารไปเจอดาวศุกร์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาพูดหวานหวานเจรจาดีๆเดี๋ยวก็จะได้เงินหรือง่ายยากก็จะกลายเป็นง่ายนะครับก็หรือว่าพูดง่ายๆว่าเจอคู่มิตรก็จะมีเงินให้จ่ายครับ ฮ่ารู้ไว้เลยนะครับแต่ถ้าถามว่าจะได้จากอะไรเนี่ยโอ้ต้องได้มาจากการใช้สมองความรู้ซิกแซกพลิกแพลงแก้ไขแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับ อู่รับซ่อมตกแต่งต่อเติมมือสองอะไรอย่างเงี้ยจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษงานจะเข้างานจะชุกเงินทองจะไหลมาเทมาครับนะให้รู้ไว้เลยนะแต่ถ้าช่วงนี้มีใครมาชวนทำธุรกิจหุ้นส่วนอะไรต่างๆไม่เอาห้ามทำนะครับทำแล้วจะเจ๊งมีปัญหา ติดขัด ฟ้องร้องกันโอ้โหบานปลายใหญ่โตเห็นไหมฟังก่อนรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนแก้ก่อนเลยนะไม่ต้องทำตัดปัญหาไปเลยนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินก็ฝากตามนี้ด้วยเลยนะครับ ต่อไปเรื่องโชคลาภครับโชคลาภต้นเดือนนี้ยังดีอยู่นะครับก่อนวันที่สิบห้าพฤษภาครับ เพราะดาวอาทิตย์เจ้าเรือนโชคลาภไปเล็งลัคนาเราได้มหาอุดอยู่เห็นไหมครับยังดีอยู่นะแต่ถ้าหลังกลางเดือนไปแล้วหลังที่สิบห้าพฤษภาไปแล้วเนี่ยไปลอยอยู่ในเรือนมรณะครับ แล้วดาวมรณะก็ไปลอยในเรือนอลิอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ควรเสี่ยงโชคตั้งแต่หลังที่สิบห้าไปแล้วงดได้งดไปก่อนแต่ถ้าต้นเดือนกลางเดือนนี้จัดหนักจัดเต็มครับจะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตพูดอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็รู้เลยว่าต้องทำแบบนี้นะ พอกลางเดือนไปแล้วก็เบาได้ก็เบาเลยครับก็ยังไม่ต้องไปเล่นอะไรเยอะหรือถ้าอยากจะเสี่ยงใจมันรัก ต้องเล่นแล้วกลับเช่น เล่นเลขเอ่อหนึ่งแปดแปดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยต้องกลับด้วยนะหรือต้องซื้อใต้ดินไปเล่นเสี่ยงโชคกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศที่อยู่ในเรือนมรณะนี่หรือ หรืออย่างหนึ่งคืออะไรครับเราไป เรียกว่า เห็นรถหรือเห็นอุบัติเหตุ อ่ารถปอเต็กตึงวิ่งผ่าน ambulance วิ่งผ่านเอาทะเบียนรถตรงนั้นไปเล่นใกล้ๆวันหวยออกเออเนี่ยมีมุมที่จะถูกนะครับแต่ก็เรียกว่ายากหรือว่าน้อยเต็มทีนะมันถ้าพื้นดวงใครดีก็จะมีโอกาสถูกแต่ถ้าพื้นดวงใครไม่ดีก็เรียกว่าหลังกลางเดือนแล้วก็งดไปก่อนนะครับก็จะดีกว่านะครับตรงนี้ เรื่องการงานกันบ้างครับ ก็ต้องบอกนะครับสืบเนื่องมาจากดาวหลายๆดวงเห็นไหมครับไปโคจรอยู่ในเรือนอริของเราเนี่ยแต่ก็เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับเพราะฉะนั้นการงานมีเกณฑ์ที่จะต้องได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆอย่างแน่นอนครับเจ้านายมีแอดไซน์งานอะไรแปลกๆใหม่ๆเราต้องไปใช้สรรพกำลังความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกอืม พูดง่ายๆว่าเตรียมใจรอไว้เลยนะครับจะได้งานยากๆมาทำนะครับตรงนี้หรือไปหาลูกค้าลูกค้าก็จะได้โจทย์อะไรแปลกๆมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำต้องแก้ นะเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยเราต้องซิกแซกพลิกแพลงแก้ไขวางแผนซ้อนแผนมีกุศโลบายทำอะไรเผื่อไว้ตลอดนะเพราะมันจะไม่ง่ายมันไม่ใช่แบบการงานเราจะไม่ใช่แบบห้าสิบบวกสิบได้ร้อยครับมันจะเป็นห้าสิบบวกสิบบวกสิบบวกห้าบวกสิบบวกไปเรื่อยๆจนถึงร้อยเหมือนกันเห็นไหมแต่มันหลายขั้นตอนมันจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ตรงนี้เราก็สู้ลุยนะครับเราทำเราก็จะประสบความสำเร็จหรือเรามีดาวราหูเป็นเทวีโชคเห็นไหมเล็งอยู่เราก็ต้องพึ่งพาเพศหญิงที่จะมีส่วนช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้มากขึ้นดาวพุธเรายังเล็งดวงชะตาถึงแม้จะพักองศา พุธก็เจรจาอ่อนหวานเนี่ยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดิก็จะมีคนมาช่วยเรื่องการเรื่องงานเราได้หรือดาวเสาร์เห็นไหมครับเจ้าเรือนพันธุโดดเด่นก็แปลว่าครอบครัวญาติพี่น้องจะช่วยเหลือเราถ้าเรามีปัญหาเขาช่วยเราได้นะครับตรงนี้ เรื่องความรักครับ ความรักเนี่ยดีนะครับก่อนวันที่สิบเจ็ดนะครับเพราะดาวอังคารยังไม่ย้าย แต่ถ้าหลังวันที่สิบเจ็ดไปแล้วเนี่ยแหละครับ บอกเลยครับคนโสดนะ โสดต่อไปก่อนมีแฟนทิพย์ไปก่อนยังไม่ต้องรีบมีเลยนะครับเพราะไม่ใช่ปีที่จะมีแฟนอยู่แล้วและแถมมีพุธอันธพาลวิวาทราหูอยู่ในเรือนแฟนดาวแฟนไปตกอลิอีกโอ้โหมีแต่เจ็บซ้ำ เจ็บช้ำน้ำใจหรือไปจับได้หรือเป็นข่าวเฉาอีกเห็นไหมมีกิ๊กไปลุมโทรมไปข่มขืนไปเป็นข่าวเป็นข่าวโดนจับได้โป๊ะแตกอะไรอีกเยอะแยะมากมายผมก็ได้ทำคลิปพุธราหูเจอกันเกิดอะไรขึ้นในลัคนาราศีตุลด้วยเห็นไหมมันยังไม่จบนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง นะครับตรงนี้แต่ถ้าคนมีคู่ทำยังไง มีเกณฑ์แฟนเจ็บไข้ได้ป่วยไงเราก็ต้องดูแลแต่ตัวเราก็เข้าเรือนอริไปก่อนแล้วนะครับเพราะนั้นก็เรียกว่าดูแลกันและกันหรือไม่ก็เรียกว่าเออพยายามป้องกันนะช่วงนี้โควิดยังมีอยู่ถึงแม้จะไม่แรงนะครับแต่ก็ไม่ติดจะดีกว่าเพราะนั้นก็ใส่แมสล้างมืออาบน้ำเวลามาถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับป้องกันให้มากขึ้นหน่อยก็จะดีหรือดูแลกันและกันเข้าใจกันนะไม่พยายาม เรียกใช้วาจาส่อเสียดประทับประชดประชันกันนะครับจะไม่ดีนะนี่ต้องฝากไว้ด้วยเพราะยังมีดวงแบบทะเลาะกันอยู่อ่ะ ถ้าเข้าใจกันมาฟังแล้วก็เออถ้าเขาพูดอะไรมาก็ปล่อยวางไปอย่าไปคิดมากมันเป็นไปตามดวงหรือพาแฟนมาฟังคลิป ของอาจารย์เกเทวาด้วยกันจะได้รู้ว่าเป็นยังไงอ่ามันก็เข้าใจกันพอจะทะเลาะก็ไม่ทะเลาะกันเห็นไหมก็จะผ่านกันได้นะครับตรงนี้อ่า ต่อไปเรื่องครอบครัวครับ เรื่องครอบครัวดูแล้วสดใสนะครับเพราะดาวเสาร์เราเนี่ยไปลอย โดดๆแล้วไม่มีดาวศุกร์ดาวอังคารนั่นเนี่ยมาทำมุมถึงแล้วทำไมมันอึดอัดเครียดเห็นไหมตอนนี้ก็เลยชิลๆหรือเขาอาจจะช่วยเราเหลือเราได้ด้วยซ้ำไปเพราะดาวตัวเองไปตกในเรือนอริเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะ ครอบครัวจะเป็นที่พึ่งทางใจให้เราได้เป็นอย่างดีหรือไปดูแลครอบครัวให้ดีหรือจะมีข่าวดีให้เราก็ได้นะครับตรงนี้ เรื่องสุดท้ายเรื่องลูกเรื่องบริวารครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับว่าดาวราหูครับเป็นตัวแทนพระปุตตะเราเห็นไหมครับไปเจอกับดาวพุธแต่ดาวพุธพักองศาครับตั้งแต่สามถึงยี่สิบสองพฤษภาแปลว่าราหูเราก็มีพลังมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ดูแลหน่อยลูกยังมีมุมเจ็บไข้ได้ป่วยลูกยังทะเลาะกับเราได้แต่ก็จะน้อยลงแต่ก็ไม่ประมาทคิดก่อนพูดอย่าใช้อารมณ์นะครับกับลูกหรือบริวารอะไรแบบนี้หรือถ้าเป็นบริวารก็ระวังจะมาหลอกจะมาโกงจะมาพูดอีกอย่างทำอีกอย่างจะลาออกได้เหมือนกันต้องคอยติดตามคอยเช็คให้ดีนะครับในช่วงจังหวะนี้นะเออแล้วก็จะได้แล้วไม่คุยกันเยอะนะกับบริวารไม่ต้องมาคุยเล่นคุยนอกรอบคุยเฉพาะเรื่องงานจบแล้วแยกย้ายไปเลยนะ ไม่ต้องอยู่กันนานๆที่อยู่กันนานเดี๋ยวมีเรื่องแน่นอนนี่เห็นไหมรู้ก่อนจะแก้ก่อนเลยไม่ต้องอยู่ด้วยกันนานๆนะครับก็จะผ่านได้ด้วยดีนะครับตรงนี้ นะและนี่ก็คือบทสรุปคำทำนายแบบอาจารย์เกตเทวาแล้วก็ฝากเลขนำโชคไว้เลยนะครับ เพราะหลายๆคนก็ได้โชคจากเลขที่อาจารย์เกตเทวาให้มาหลายงวดแล้วนะครับก็ให้ไว้ด้วย สี่ห้าเก้าหกศูนย์นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสำเร็จร่ำรวยนะครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ สิบ ดวงครับ บวกดาวจรอีก สิบ ดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์ รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา